She need everything designer. Yeah, she buy anything designer. Also hard like Devin Booker.
สวัสดีครับ ผมโค้ชจอยจาก B Pro Academy ครับ วันนี้เราอยู่กันที่ B Pro สาทรเจริญราษฎร์นะครับ เดี๋ยวนี้เราจะมาสอนการข้ามบอลแล้วจังหวะจบสกอร์ของ JaMORANT กันครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ
Under twenty in the month of January. MORANT, oh, what a move to get by.
เดี๋ยวเราเริ่มจากการ push cross jab แล้วก็ lay up นะครับ แต่วันนี้เราจะมา lay up แบบสองขาแบบ JaMORANT กันครับโอเคครับ เราเริ่มจากการเลี้ยงบอลทางด้านขวานะครับ push cross พยายาม push cross หรือว่าอันนี้เขาเรียก cross over ใช่ไหมตอนนี้เรา push cross ไปด้านนู้น เรา push cross jab jab lay up โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะ push cross นะครับ แล้วก็ jab แล้วบอลมันจะกลับไปอยู่ที่มือซ้าย พอเรา jab ข้างขวา แล้วพยายามจบสกอร์โดยการใช้ขาคู่ครับ jump lay up
MORANT with a running start. Elevate. Oh, it does!
ต่อไปนะครับเป็นการ fake pass lay up นะครับ เราพยายามเลี้ยงบอลพยายามอย่ามองลูกบาสนะครับ ตอน fake ให้เราก้าวขาขวา สายตา eye contact ให้ไปมองเพื่อน และด้วยการจบสกอร์ครับ เดี๋ยวไปดูกัน โอเคครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มจากด้านขวานะครับ เราพยายามเลี้ยงโจมตีห่วงก่อนนะครับ อันดับแรก พยายามอย่ามองบอลนะครับ เลี้ยงโจมตีห่วง มองไปที่ห่วง พอก้าวขาแรกจะ lay up ให้เราบูมขาขวา fake แล้วเรา lay up โอเคนะครับ พอบูมเปลี่ยนจากการมองห่วง ไปมองเพื่อน fake หลอก แล้ว lay up ครับ ต่อไปนะครับ เป็นท่า fake นะครับ Fake Look แล้วก็เราจะ double crossover ครับ แล้วก็ทำคะแนนนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่า JaMORANT เขาทำยังไง
Under twenty in the month of January. MORANT, oh, what a move to get by.
โอเคครับ ต่อไปเป็น Fake Look นะครับ ของ JaMORANT นะครับ เดี๋ยวเราจะเลี้ยงบอลด้วยมือซ้ายนะครับ แล้วก็หลอกคู่ต่อสู้ด้วยสายตานะครับ แล้วก็หยุดรอ double crossover แล้วก็จบสกอร์ครับ เดี๋ยวไปดูกัน โอเคครับ เดี๋ยวเราเลี้ยงด้วยมือซ้ายนะครับ โจมตีห่วงก่อน พอมีคู่ต่อสู้ให้เราหยุดนะครับ เปลี่ยนจาก eye contact โจมตีห่วงเป็นมองเพื่อนใช่ไหม บอลลอยขึ้นมูบอลลอย double cross ทำคะแนนอีกทีหนึ่งเลี้ยงเข้ามาข้างในโจมตีห่วงหยุด บอลลอยใช่ไหมบอลลอย double cross โจมตีห่วงเราหยุดเพื่อให้คู่ต่อสู้คิดว่าเราจะส่งโอเคไหมครับเราพยายามหยุด เปลี่ยนจากมองห่วงไปเป็นมองเพื่อนเราให้คู่ต่อสู้คิดว่าเราจะส่งแล้วเราก็รีบ double cross คิดว่าจะเข้าข้างในดึงกลับเข้ามาทำคะแนนโอเคครับก็จบไปแล้วนะครับกับการ break down หรือว่าการวิเคราะห์ท่าของ JaMORANT นะครับในวันนี้น้องๆอยากให้ B Pro Academy นะครับวิเคราะห์ท่าของนักบาสเกตบอล เอ็น บี เอ คนใดสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปด้านล่างนี้เลยนะครับแล้วก็สำหรับวันนี้นะครับก็ขอขอบคุณนะครับทางสนาม บี Pro สาทรเจริญราษฎร์มากๆครับที่เอื้อเฟื้อให้ใช้สถานที่นะครับก็ฝากติดตาม B Pro Academy นะครับทาง Facebook B Pro Academy นะครับแล้วก็ ไอ จี B Pro Basketball นะครับแล้วก็ทาง YouTube B Pro Basketball Channel ด้วยนะครับสำหรับวันนี้โค้ชจ่อยแล้วก็ B Pro Academy สวัสดีครับ